อ่านว่าอะไรชื่อร้านอะ
ร้านชื่ออะไร ฮัลโหล สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะมาพบกับ Diairy in Sydney EP สอง นะคะ วันนี้เราก็จะไปลอง
ไม่เธอต้องพูดก่อนว่าทายก่อนวันนี้เราจะไปไหนกัน
ใช่แล้วเขาจะรู้ไหมว่าไปไหน วันนี้เราก็จะพาทุกคนเนาะไปกินอาหารที่ซิดนีย์กันอีกนะคะแต่ว่า
ที่ลิคอม
ไกลมากต้องขึ้น train เนาะมาแล้วด้วยเดี๋ยวเราไปกันค่ะที่ Lidcombe เลยเจอกัน
A few moments later.
กำลัง struggle กับไมค์อยู่ ทุกคนตัวนี้เสียงเราจะชัดขึ้นแล้วนะตอนนี้เราถึงสถานี Lidcombe แล้วค่ะ แต่ว่าจาก map เนี่ยต้องเดินไปอีกประมาณ สี่ นาทีเนาะเดี๋ยวก็เดินกันไปก่อนวันนี้นะคะเป็นวันที่ร้อนมากเวอร์ สามสิบสอง องศาค่ะทุกคน
ใหญ่มหาศาลมากนึกว่าล่มขายข้าวหลามข้างทางใหญ่มากมองไม่เห็นทาง ได้สั่งเคาะแสงค่ะทุกคนวิตามินดีดีที่ไม่ตาย
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในร้านแล้วเนาะชื่อร้านไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าอ่านว่า Yeo Dong Sik เนาะใช่ไหม
Yeo Dong Sik
ไอดูดู
แต่วันนี้เราจะสั่งสามเมนู Buckwheat noodle with chili sauce แล้วก็ boiled pork rice แล้วก็ pork soup with rice
ทุกอย่างล้วนเป็นการดูเข้ามาเหมือนกันลอกการบ้านคนอื่นเข้ามาเหมือนกันค่ะก่อนที่จะมานี่นะคะถ้าไปดูรีวิวก่อนหน้านี้อะค่ะก็จะคนต่อแถวเยอะมากๆเลยอันนี้ก็คือเรามาในช่วงที่มันเป็น
เหมาร้านกินก็เลยมีแค่โต๊ะเรากับพนักงานสามคนข้างหลังนะ
เรามา เรามาในช่วงที่เป็น dinner time ของเขาเพิ่งสตาร์ตตอน ห้า
ห้าโมง
พี เอ็ม นะคะก็คือตอนนี้ห้าโมงสิบนาทีเองนะคะก็เลยยังไม่เต็ม
ห้าโมง คนยังไม่เต็มร้านมาก
เดี๋ยวดูต่อต่อไปก็ยังไม่เต็ม
เจเดี๋ยวไปสั่งอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวกลับมา
มีคนขอชาเพิ่มค่ะโอเค
ขอชาก่อนแบบ มันคือ
แค่ชาก็หอมแล้ว
มันไม่ใช่ชาร้อนมันเป็นชามันเป็นชาเย็นชาใสเย็นกลิ่นข้าวหอมมาก
ดูนี่นะคะอันนี้ก็คือเป็นเครื่องเคียงที่ได้มาก่อนเนาะ
นี่คือร้านที่ตามหามานานนะที่มีพริกเขียวจิ้มมานาน
เนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพริกเกาหลีเนาะพริกยักษ์ใช่ปะแล้วก็กิมจินะคะอันนี้ปกติเลยแล้วก็อันนี้อะไรตัวนี้ตัว radish นะคะ
ไชเท้า เหรอ
เออ radish แล้วนี้อะไรอะไรไม่รู้พี่เอกลองกินดู
หนังหมูยำพริก
เอ้ยเหมือนเหมือนใช่เหมือนหนังหมูยำคือพี่เอกพูดไปเรื่อยแต่ว่าก็บอกใช่ไปก่อนไม่รู้แหละเฮ้ยอันนี้เหมือนแบบว่ากุ้งตัวเล็กๆอะค่ะเนี่ยดูดูดู
อันนี้ตำกุ้งแห้ง
ซูมดู ใช่แล้วมารออาหารกันเนาะไม่รู้ว่าจะรอนานเท่าไหร่นะคะ ก็พูดถึงการเดินทางมาที่นี่นะคะ ไม่ยากถึงแม้ว่าจะไกลนิดนึงเนาะเมื่อกี้เราขึ้น train มาจากเอ่อ Central Station นะคะ ใช้เวลาประมาณเกือบ สามสิบ นาทีรวมที่เดินมาจาก station มาถึงที่ร้านด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ก็คือถ้าถ้า train นะคะเราก็นั่งยาวๆมาเลย
ตลาดอ่ะ
ในระหว่างที่ฉันให้ความรู้คนดูอันนี้ก็คือกินอยู่ได้นะ
มันคือหนังหมู มันคือหนังหมู แต่อันเนี้ยตลาดมาก
เหมือนเหมือนกุ้งแห้งหมักเค็ม
นี่ดี
แต่อันนี้อร่อยเลย เติมได้ไหมอ่ะต้องคิดเงินปะ
ไม่รู้ไม่รู้
แต่อร่อยอ่ะ เป็นหนังหมูค่ะกรึบๆแค่เครื่องเคียงก็อร่อยแล้ว มันเหมือนกันไหมว่า เวลาไปกินร้านอาหารเกาหลีอ่ะ สิ่งที่ ชอบประจำเลยก็คือพวกเครื่องเคียง ก็คือจะกินลุยก่อนเลยจนแบบกว่าอาหารจะมาเครื่องเคียงก็จะหมดไปแล้วก่อนใครเป็นบ้าง
ฉันชอบอันนี้
กินเลยค่ะเป็ด
พริก
อืม
อร่อย กูตามหา
อืม อืม
ไม่อยากกินแบบนี้อยู่แล้วมันไม่ค่อยมีอ่ะ
จิ้มกับอันนี้เนาะเป็นโคชูจังอ่ะแต่เผ็ดกว่า คือพอดีว่าเราได้โต๊ะเล็กเนาะเราก็เลยมี extra table ค่ะ special เนาะเป็นโทลี่
โทลี่โทลี่ table
เนาะ อุ้ยไปแล้ว แล้วก็มี chili sauce
อันนี้เป็น
ซีรีส์
มี chili sauce อันแรกเป็นเอ่อ prawn sauce ค่ะ ก็จะเป็นกุ้งตัวเล็กๆนะคะ คิดว่าอันเดียวกันกับที่มาทำเครื่องเคียงอันนี้ นี่อะไรคะของพี่เอก
chili ไง
chili ปกตินะคะ
fresh chili
อันนี้เป็น perilla powder นะคะ ช่างกล้องนะคะ ก็จะไปทำการ search Google ดูเนาะว่า perilla คืออะไร แล้วก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ดิ้งดิ้งดิ้ง แล้วก็อันนี้ค่ะ
น้ำพริก
น้ำพริก น้ำพริกแกงแดง
มันเขียนว่าอะไรอะคะ chili sauce
chili sauce ก็แค่ chili ปั่นแหละ
อันแรกที่เราสั่งนะคะ ก็จะเป็น boiled pork slice นะคะ ก็คือพวกหมูสามชั้นต้มปกตินี่แหละค่ะ เขาก็ให้มากินกับซอสแต่ว่า
แล้วก็มี
อันนี้ซุนแด้
ไส้กรอกเลือด
ไส้กรอกเลือดนะคะอืม
ธรรมดา
อะไรดีล่ะ
สำหรับเราเองนะเรากินเราคือเรากินหมู เรากินเรากินอย่างนี้ พริกมานี่มา
อ่ะเดี๋ยวจะกินซุนแดให้นะคะ อืมอืม เป็นไง เต็มปากอร่อยดีค่ะไม่ไม่เหนียวอืม
แล้วมันออกรสแบบไส้กรอกเลือดเลยปะ
มันก็เป็นไส้กรอกเลือดที่ก็คือข้างในอ่ะมันเหมือนเป็นพวกวุ้นเส้นเกาหลีอะค่ะกวาดเข้าไปข้างในเนี่ยก็จืดๆปกติอืมก็อร่อยดี
ได้เลย
อันคือ เขาคงเห็นว่าไอ้พวกนี้
โง่
ไม่ใช่ พวกนี้ไม่ได้ไม่ได้มาไม่ได้เป็นคนเกาหลีไม่ได้คนแถวนี้ก็คือจะไม่รู้วิธีการกินเมื่อกี้เขามาสอนวิธีการใช้ซอสเข้าไปในออกตัวซุปนะคะอันนี้ก็เหมือนข้าวต้มนั่นแหละ
แล้วเขา ให้เยอะนะ
เขาไม่ได้ให้กินเพียวค่ะเขาให้ใส่อย่างนี้ค่ะ
เขาให้เซลงไปในนี้ มีจุ้งนะแต่คือถ้าเราไม่รู้จักพอไม่รู้เค็มไม่พอ
อ่าลองดู เรามี chili sauce ค่ะ
เรามี chili sauce
อัน
พอก่อนนะ
อันนี้เราก็ตัก
ต้องเห็นเขาใส่
ตักตามตามน้ำหนักมือเราเลยนะ
แต่ถ้าตัวก็คงไม่ไหวแล้วค่ะปรุงแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
ก็เยอะ เป็นไงคะ ดีขึ้นบ้างก็มีรสใช่ปะ
สำหรับเราอ่ะโอเคแล้วนะ
ไม่ได้รู้สึกเค็มแล้วนะ
น้องน้องกินกับกุ้งฝอยอ่ะ แล้วเคี้ยวมันถึงจะเค็ม
เราขาดรสอะไรไหมอ่ะ
อร่อย
มันมันก็อร่อยแหละมันเป็นแบบว่า
มันอร่อยแล้วมันเป็นอย่างนี้แหละ
traditional เขาอุ้ยหกเป็นทางเลยอ่ะอุ้ยหอยหอยหอย
อันนี้เมื่อไหร่ได้กินอ่ะ
หวานหวานนะ
มันก็หอยแบบอ่ะเส้นนุ่ม
หอย
หอมผงสาหร่าย แล้วก็หอมน้ำมันงา
เรามาให้คะแนนกันเนาะแต่ว่ากำลังอร่อยกับ
อิ่มแล้ว
เครื่องเคียงอยู่อ่ะ เป็นคนชอบเครื่องเคียงมาก
ก็สำหรับร้านนี้ สามจุดห้าก็คืออร่อยเราชอบตัวเราชอบอันนี้เราชอบนี้เพราะว่ามีกลิ่น
เห็นด้วย
มีกลิ่น
โนริ
สาหร่ายและเส้นมันนุ่มมากๆเลย
อืม เขาบอกว่า
ให้เยอะมากนะ
พอชั่นหนึ่งให้เยอะมากนะแต่ว่าเนี่ยเราเราเราทีนี้หมดแล้วเรา finish อันนี้ได้ค่ะแต่ว่าต้องบอกว่าไม่ใช่แค่คนเดียวคือด้วยกำลังสามคนอืมมันเยอะมากก็คือร้านเนี้ยเหมาะกับมาแชร์เหมือนกันค่ะใคร
ต้มหมด ช่วยกันกิน
อยากมากินก็ชวนเพื่อนมาเนาะอย่ากินคนเดียวนะ
มาหลายๆคนมาหลายๆคนดีกว่าแนะนำมาหลายๆคนครับมา
อืม
สองสามคนก็ก็กินได้แต่มันก็ยังเหลืออยู่เยอะ
อืม อืมโอเคก็เป็นสามจุดห้านะคะแล้วก็ บรรยากาศรวมๆร้านก็จะค่อนข้างเล็กนิดนึงก็ถ้าเกิดใครมาช่วงแบบว่า peak hour ที่เขาแบบว่ามาเริ่มกินมื้อดินเนอร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องรอนิดนึงแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นคนรอแต่ว่าเต็มทุกโต๊ะแล้วนะคะเคี้ยวไปพูดไปเพราะว่าเครื่องเคียงอร่อย ผ่านบวกจุดห้าไปให้เพราะว่าเครื่องเคียงอร่อย
ราคาก็กลาง
อืมก็อย่างถ้วยนี้เนาะเท่าไหร่ยี่สิบ
ยี่สิบดอล
สิบแปด
แปด
อันนี้ก็ยี่สิบ อืมเนาะก็วันนี้น่าจะแบบไม่ได้ถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์อะไรอะค่ะก็เป็นร้านอาหารก็ใครอยากกินก็ตามมาได้นะคะก็ค่อนข้างดังในพวก
ปกติ
TikTok อยู่ใช่ไหมเราตาม TikTok
ก็คือไม่ได้แย่ไม่ได้ว้าวกลางๆได้อยู่
อืม
แปลว่า ได้แหละ
<laughs> ได้สิอืมเขาก็แน่นทุกโต๊ะอยู่
โอเค
ยังไงถ้าเกิดใครสนใจนะก็ตามไปที่ Lidcombe นะคะร้านชื่ออะไรพูดโย
ไม่ได้
<laughs> โยดงชี
โยดองซิก
ถ้าพูดผิดก็
โยดองซิก
ไม่รู้ นะ
โอเค
มันต้องเรียกเราแบบ
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อี พี สาม ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย